ตึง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  อ่ะสวัสดีทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับผู้คุมใน map Grow Obby นะคะ เป็น map Grow Obby 1นั่นเองอุ้ย อะไรอะ map Grow Obby มันทำอะไรอย่างได้อย่างนั้นเหรอ ว้าว ทุกคนดูสิคะ เราขอเรียกตัวเองว่าไอซี่แล้วกันนะ โอเค เอาเป็นขอเปลี่ยนชื่อตัวเองในเกมเป็นไอซี่ได้ไหมมันเรียกง่ายมากเลยอะ ก็ทุกคนเรียกเราว่าไอซี่ก็ได้นะคะเพราะว่า เฮ้ยฉันชอบแต่งตัวสีฟ้าในเกม อ่ะไม่เอาดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็ยังมาอยู่กันใน map Grow Obby นะ ซึ่งเห็นไหมว่าไอซี่ขยายตัวใหญ่ได้ว้าว งั้นขอแต่ง <laughs> งั้นขอตั้งชื่อผู้คุมว่าไอซี่แล้วกันนะ อันนี้คือเป็นชื่อผู้คุมนะไม่ใช่ชื่อเราหรอก แต่เราก็ยังจะตั้งนะคะ ทุกคนอันนี้นะ อันนี้ก็คือการขยายตัวให้ใหญ่ของเรานั่นเองค่ะว้าว ถ้าใหญ่กว่านี้ก็เข้ารูไม่ได้นะคะอันนี้ก็น่า จะเป็นแบบปกตินะทุกคนเราก็จะต้องปรับตัวใหญ่ปี๊ดหรือไอซี่ผู้คุมคนนี้ ขึ้นมาได้สูงมากเลยค่ะต่อไปเราขอปรับให้เป็นขนาดกลางดีไหมอุ้ยอ๋อถ้าเกิดตัวใหญ่เกินไปมันจะเดินช้านะคะแล้วก็ดูไม่สมส่วนด้วยนะ ตัวเล็กก็ไม่ค่อยสมส่วนนะคะ อ๋อทุกคนอ๋อมันบังคับยากค่ะ ถ้าเป็นตัวเล็กก็บังคับยากนะคะ โอ้ย คนมามุงตายกันด่านนี้เลยเหรอ อ่ะล่วง ทุกคนนี่ อุ้ย เราเกือบไปดาวนะอุ้ยมันมีนิดเดียวเองอะแล้วเส้นชัยยังไปไม่ถึงเลย ถ้าเกิดไปเล่นออบบี้ครั้งหน้าเราจะทำ challenge ห้ามตายดิอีกไหมเนี่ย ครั้งหน้าเดี๋ยวจะแต่งเป็นน้องกองฮีนะทุกคนโอ้ยตายอีกแล้วฮะ ทำไมเราตายบ่อยจังเลยอะ อุ้ยตายอีกแล้วไม่อยากจะเชื่อ ทำไมผู้คุมตายบ่อยจังอะ เอ้ย ไม่มีใครมีมันนี่เลยค่ะ เราเหมือนว่าเราจะต้องตัวใหญ่พอสมควรนิดนึงนะคะ ตอนนี้ไอซี่อยากจะปรับตัวให้มันดูใหญ่ๆนะคะ ทำไงดีอาจจะเล่นผ่านไหมเนี่ยวันนี้ อ๋อ มันต้องแบบนี้ ได้แล้ว โอเค ขนาดตัวต้องปกตินะคะ ไม่งั้นทุกคนตายนะ ต่อไปเราปรับให้ตัวเล็กได้เลยนะคะ แต่จะบังคับยากนิดนึงนะสำหรับตัวเล็กนะ ต่อไปเราขอปรับเป็นตัวเล็กนะคะ เล็กแบบเล็กสุดเลย อุ้ยตายอ่ะ ขนาดตัวเล็กยังตายได้เลยค่ะทุกคน งั้น เอาประมาณตัวใหญ่แบบนี้แล้วกันนะ ทุกคนมันก็จะดูแบบสมส่วนไหมอ่ะ อันนี้เป็น obby Grow Obby นะคะ ทุกคนสามารถหามาเล่นกันได้นะคะ ใน Roblox นะ โอ๊ยตายอีกแล้ว ทำไมร่วงง่ายจังเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ โอ๊ยตายอีกแล้ว ชนแขนนิดเดียวก็ไม่ได้ โอ๊ย ไม่น่าเดินแบบนี้เลยเรา โอ๊ยทุกคน มันต้องไปทางไหนอ่ะมีอีกหลายด่านเลยเนี่ย ตอนแรกก็ว่ามันง่ายอยู่นะ ชักเริ่มท้อแล้วเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยอีกแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ตายอีกแล้ว โอ้ my god ทุกคนคะ ทุกคนคะมันก็แบบว่า มันเป็นอะไรที่แบบ ยากเอาเล่นนะคะ เฮ้ยเพื่อนตายต่อหน้าแบบนี้เลยเหรอไม่ได้นะ อุ้ย ไม่ดีอะ โอ้ยอีกแล้ว โห งั้นต้องปรับไปตัวใหญ่สุดซะแล้วอู้ อู้ อู้ อ๋อ ล่วง ขยายร่าง มันต้องขยายร่างเอือแบบนี้ใช่ไหม <laughs> ขยายร่างเอือเฮ้ยทุกคนมันได้ไหมอ่ะ มันจะทำได้ไหมอ่ะ เราว่าต้องตัวเล็กนะคะ อุ้ยอย่าเล็กไปอย่าเล็กไป เอาเล็กประมาณคนที่แบบไม่ค่อยปกติ ค่ะทุกคนถ้าเราตัวเล็ก มากไปมันก็จะไม่ค่อยดีนะคะ โอเคทุกคนได้แล้วโอ้ยกว่าจะผ่านมา ใช้ขนาดแบบนี้แหละ กำลังกระโดดสูง ไม่ได้อีกแล้ว โอ้ยศพยักษ์มาตาย เอาตรงนี้เลยทุกคนเล็กกว่านี้นิดนึงโอเค เอื้อ <laughs> กำลังจะพูดเลยว่าดูคล่องตัวดี เอามา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะ อุ้ยเอาโดนอะไรอะถามจริงวิกลอยด้วยนั่นวิกผมลอยด้วยนั่นโอเค ไป โอ้ย จะเล่นผ่านไหมเนี่ยชาติเนี้ยถามจริงโอ้ย โอ้ยอีกแล้วเหรอเฮ้ยไม่ได้อะ คือแบบโอ้ มันไม่ได้นะคะทุกคนเราจะตายไม่ได้ นะคะ คุณน้องคะถามจริงนะคะ คือแบบ จะให้ลูกพี่ไปกระโดดนี่มันถึงไหน เรานึกออกแล้วจะผ่านเขากดไปมันก็ต้องนานใช่ไหมล่ะ ขยายตัวใหญ่แบบนี้เลยครับท่าน แล้วก็กระโดดข้ามฝ่าเขากดนี้ไปได้เอาเล็กสุดเฉย นี่จะปรับไปตัวใหญ่สุดไปเลยนะคะเดี๋ยว จึ๊บต่อไปตัวเล็กประมาณไหนดี โอ๊ยเอาอันนี้ไม่ได้นะคะ เท่าที่ดูแล้วเราต้องตัวใหญ่หรือตัวเล็กประมาณไหนคะเนี่ย ทุกคนคิดว่าตัวธรรมดามันอยู่ที่ประมาณไหน ก็น่าจะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราปรับ ประมาณนี้แล้วกันแล้วเราก็ไป เอ้ยใกล้ เฮ้ยใกล้ถึงแล้วก็ถึงแล้ว เย้มาถึงแล้วทุกคน ต่อไปอะไร ไปไงไม่รู้ ที่รู้แค่ว่าเราแค่ปรับตัวให้ใหญ่ การกระโดดออบบี้ก็ง่ายขึ้นแล้วค่ะเย้เอาประมาณนี้โอเค ต่อไปเอาโอ้ยเล็กเกิน เดี๋ยวมันก็จะเดินยากนะคะดูดิผิดสัดส่วนเลยอะรู้สึกตัวจะหลุดแล้วนะคะ ความรู้สึกเหมือนคนตัวจะหลุดนะคะ เพราะว่ามันดูไม่ค่อยสมส่วนเลยนะคะ ดู โอเค ขยายร่างมาก อุ้ย ทำไมเดินช้าจังอะ คนคือ เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย แย่ละแย่ละบันไดสีรุ้ง ช่วยซ่อมแซมทางให้ฉันได้เดินผ่านไปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอือ เอือ เล็กแล้ว เฮ้ยมันเท่มากเลยนะ เอ้ยว่าไป เอ้ยแบบ เอออ๋อแบบนี้ก็ได้นี่เฮ้ยได้ได้ได้ นี่ <laughs> ศพกระเด็น ศพกระเด็นมาตรงนี้มันก็เลยผ่านไปได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อ งง งงเลยนะครับ มันได้เหรอแบบนี้เออมันต้องไปอย่างนี้เนี่ย เอาเนี่ย ง่ายนิดเดียว อุ้ยอ้าวโถยลูกพี่อ่ะ หนูก็จะปรับให้มันตัวใหญ่ขึ้นสักหน่อยนะคะ อ้าวเขาไม่กลัวตรงกลัวตายอะไรเลยเหรอ ถามจริงเดี๋ยว อุ้ยเอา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 เรื่องมีเรื่องมะเนี่ยโอ้โห ตัวใหญ่มากโอเค ทุกคนคะเราต้อง ค่อยๆไปนะคะตัวเล็กลงอีกแบบ ต้องปรับให้มันสมสัดส่วนนิดนึงนะคะ อู้ ตายแล้วก็แบบทรมานจิตใจ โอ้ อือ อ่ะ ถ้าแข่งอันนี้เสร็จเนี่ย ทุกคนต้องไปล้างสมอง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ทุกคนต้องไปสแกนสมองแล้วว่าตัวเองคิดอะไรอยู่เนี่ยทำไมอยู่ดีๆตัวเองถึงแบบตัวเล็กลงได้อ้าวเล่นผ่านแล้วค่ะ Play mini game Grow Obby 2 โอเค ตอนนี้ก็ชนะแล้วนะคะ ไหนดูซิ เรา เล่นไม่ได้ขนาดนี้แล้วโอ้ของรางวัล บันไดสีรุ้ง ทุกคนคะเราปรับตัวใหญ่เบิ่มไปเลยนะคะ วู้ เอือตาย <laughs> ก็สำหรับ ที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปของเราในวันนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Jingjai Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วจ้าเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย